นี่ไอ้คนขับรถสรุปแกจะให้ฉันไหมฉันพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วนะ
ผมให้คุณหนูหยกไม่ได้จริงๆครับบัตรเครดิตใบนี้ท่านประธานเอาไว้ให้เป็นค่าใช้จ่ายน้ำมันรถ แล้วคุณหนูหยกจะไปซื้อกระเป๋าได้ยังไงครับ
ก็เงินฉันหมดทำไมฉันจะใช้ไม่ได้ส่วนรถของบริษัทก็ไม่ค่อยได้ขับนี่แค่แบ่งเงินให้ฉันใช้บ้างสักล้านสองล้านจะเป็นอะไรไป
ไม่ได้จริงๆครับคุณหนูหยก
หืมดื้อด้านจริงๆถ้าแกไม่ให้ฉันดีๆฉันจะค้นตัวแกเอง
เอ้ยคุณหยก
อยู่นิ่งๆเหยามือเหยาขาลงนะ
ไม่ได้นะครับคุณหยกคุณหยกอย่านะครับ
อยู่ไหนเนี่ยแกบอกฉันมานะ
หยุดนะหยกทำอะไรของหนูเนี่ย มีเรื่องอะไรกันอีกแล้ว
คุณแม่ หยกก็แค่จะเอาบัตรเครดิตอีกใบของคุณแม่ค่ะ
แต่ใบนั้นหนูไม่มีสิทธิ์ใช้นะลูก ชาร์จไปทำงานของตัวเองเถอะไป
ครับท่านประธาน
คุณแม่ นี่คุณแม่กำลังทำให้พนักงานไม่ศรัทธาในตัวหยกนะคะ หยกเป็นถึงลูกสาวท่านประธานคุณแม่จะให้หยกยอมคนง่ายๆได้ยังไง
โยกแม่จะสอนอะไรให้นะ ฐานะทรัพย์สินเงินทองมันเป็นของนอกกายเราอย่าไปยึดติดกับมันมากเลยลูกมันไม่จีรัง
ไม่อะค่ะคุณแม่คุณหนูอย่างหนูจะขาดเงินทองได้ยังไงคุณแม่รู้เอาไว้ด้วยนะคะว่าที่หนูงี่เง่าอยู่แบบนี้ก็เป็นเพราะคุณแม่นั่นแหละ
จะเป็นพ่อแม่ได้ยังไงโยก
ก็หนูขอเงินคุณแม่ใช้เพิ่มคุณแม่ไม่ให้หนูเองหนูก็ต้องหาวิธีอื่นไม่ถูกหรอคะ
เดือนนี้หนูใช้ไปเกือบห้าล้านแล้วนะลูก แล้วก็ไอ้กระเป๋าแบรนด์เนมเนี้ยหนูซื้อมาก็เห็นใช้แค่ครั้งเดียว ประหยัดหน่อยเถอะนะลูกนะ
หนูสะกดคำว่าประหยัดไม่เป็นค่ะ ชีวิตหนูเกิดมาบนกองเงินกองทองคุณแม่จะซีเรียสอะไรคะ
แต่ตอนนี้บริษัทเรากำลังจะแย่นะลูกแม่ไม่มีเงินเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ฮะ เรื่องเล่าหลอกเด็กหนูไม่เชื่อคุณแม่หรอกค่ะ
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ คือฉันเป็นแม่บ้านใหม่ที่คุณออมติดต่อให้มาประจำที่บริษัทนี้นะคะ ไม่ทราบว่าต้องไปติดต่อใครเหรอคะ
ฉันนี่แหละฉันเป็นประธานบริษัทเธอเริ่มงานวันนี้ได้เลยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
อ๋อ หนูรู้แล้วว่าทำไมคุณแม่ไม่มีเงินให้หนูเป็นเพราะคุณแม่เอาเงินไปจ้างแม่บ้านกะโหลกกะลาคนนี้มาใช่ไหมคะ จ้างมาทำไมคะคุณแม่
โยกตำแหน่งแม่บ้านเราขาดเราก็ต้องจ้างมาสิมันคนละส่วนกันนะลูก หนูอย่าทำตัวไม่มีเหตุผลแบบนี้เลยมันไม่น่ารัก
คุณแม่จะมองว่าหยกไม่น่ารักก็แล้วแต่คุณแม่แล้วกันค่ะ
ลูกสาวฉัน เธอไม่ต้องไปใส่ใจหรอกนะแม่บ้าน
ค่ะ ท่านประธาน
แล้วนี่เธอชื่ออะไร
สุกัญญาค่ะ หรือเรียกว่าลูกหมูก็ได้นะคะ
จ้า ลูกหมู งั้นก็เริ่มงานได้เลยนะ ทำความสะอาดบริษัทฉันได้เลย
ค่ะ ลูกหมูจะทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่นแม้แต่ปลายเล็บเลยค่ะ
คุณแม่นะคุณแม่ใจแข็งจริงๆเลยแล้วแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเนี่ย เป็นเพราะแกคุณแม่เลยไม่มีเงินให้ฉัน นี่เธอ
คะ คุณหยกมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่เธอ เสื้อเธอเปื้อนน่ะสงสัยจะทำความสะอาดหนักไปหน่อย มาเดี๋ยวฉันจะทำให้มันสะอาดเอง
เออ คุณหยกจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเธอก็รู้
คุณหยก คุณหยกทำอะไรคะเนี่ย ทำแบบนี้ทำไมคะ
ไม่มีเหตุผลอยากทำก็ทำมีปัญหาอะไรไหมเธอเป็นแค่แม่บ้านอย่ามาเถียงกับคุณหนูอย่างฉันดีกว่าเดี๋ยวจะโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน รู้ไว้ด้วยว่าที่นี่ลูกสาวท่านประธานใหญ่ที่สุด อุ๊ยมีแผลเป็นด้วยเหรอวายคนมีตำหนิ
โอ้ยเจ็บไหมลูก นั่งก่อนนั่งก่อน
จุ๋มลูกเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงโครมครามเสียงอะไร
ลูกจะชงโอวัลติน แต่กระติกน้ำร้อนมันตก มันก็เลยหล่นใส่ลูก
จุ๋มทำไมไม่รู้จักเฝ้าลูกให้ดีๆแล้วแบบนี้ลูกจะเป็นแผลเป็นไหมเนี่ย
อุ๊ย น้ำยังเหลืออีกตั้งครึ่งแก้ว เธอเอาไปกินให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
ยก วางแก้วลงเดี๋ยวนี้
คุณแม่
โอ้ยดูสิเปียกหมดเลยลูก
คุณแม่ คุณแม่จะไปช่วยมันทำไมคะ อย่าไปจับมันนะคะ ตัวมันสกปรก
พอได้แล้วหยก ไปรีบออกไปจากตรงนี้ก่อนที่แม่จะหมดความอดทน
คุณแม่ คุณแม่อะไรอยู่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกหมูเจ็บตรงไหนไหม
เออ หนูไม่เป็นอะไรค่ะท่านประธาน
คุณแม่ คุณแม่เป็นห่วงมันแถมตะคอกใส่หยก คุณแม่ไม่รักหยกแล้ว ยายลูกหมู แกทำให้คุณแม่เกลียดฉัน แกกับฉันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
หยก หยกทำไมหนูเป็นได้ถึงขนาดนี้ผีร้ายตัวไหนมันสิงหนูเหรอ
คุณแม่ คุณแม่เลือกเข้าข้างมัน แทนที่จะเข้าข้างลูกสาวตัวเองเหรอคะ ถ้าคุณแม่จะเอาใจมันสักขนาดนี้ ปกป้องมันซะทุกอย่างหยกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยคุณแม่ก็คงจะยกบริษัทให้มันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แม่จะยกบริษัทให้เขา
นี่คุณแม่โดนมันตลอดเป่าหูจนเสียสติไปแล้วเหรอคะ หรือว่าแกเล่นของใส่คุณแม่ฉัน
ไม่ไม่ใช่นะคะ
โกหก แค่อ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แกแล้ว ยอมรับมาซะดีๆว่าแกเล่นของ
เขาไม่ได้เล่นของอะไรทั้งนั้นเลยโยก
ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่หยกคิดแล้วทำไมคุณแม่ถึงจะยกบริษัทให้มันล่ะคะ
ที่แม่จะยกบริษัทให้เขา เพราะเขา เป็นทายาทตัวจริงยังไงล่ะ
ทายาทตัวจริง หมายความว่ายังไงคะคุณแม่
ก็หมายความว่า ลูกหมูเขาเป็นลูกแท้ๆของแม่
แม่ แม่จุ๋มเหรอคะ
ใช่ แม่เองลูก หนูคิดถึงแม่ไหม
คิดถึงสิคะ หนูคิดถึงแม่ทุกวันเลย หนูไม่คิดว่าหนูจะมาเจอแม่ที่นี่
ไม่จริง ถ้าแม่บางคนนี้เป็นลูกของคุณแม่ แล้วหยกล่ะคะ หยกเป็นใคร
หนูเป็นลูกบุญธรรมของแม่ แม่ขอรับมาเลี้ยง หลังจากที่ไม่มีลูกหมู แม่ขอโทษนะลูกหมู ตอนนั้นแม่ยอมรับว่าแม่อาจจะโลภ แม่ผิดเองที่แม่เลือกบริษัท เลือกทรัพย์สินเงินทอง ในขณะที่พ่อเลือกหนู แต่ตอนนี้แม่รู้แล้ว ว่าสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือหนู หนูอย่าโกรธแม่นะลูก
หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะ หนูเข้าใจ
โยก
ฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆ ไม่จริง ฉันเป็นลูกบุญธรรม ไม่ ไม่ มันไม่ใช่
โยกถึงหนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่แต่แม่ก็รักหนูนะ โยก
จริงเหรอคะแม่
จริงลูก
แล้วพี่ลูกหมูเขาจะโกรธหนูหรือเปล่า
ไม่ พี่ไม่โกรธเธอหรอก ต่อไปนี้เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร โอ้ไม่ต้องร้องแล้ว
คนเก่งของแม่
โอ้ยน้องสาวสวยขนาดนี้ร้องไห้ทำไมเนี่ย
เราเลิกกันไปนานแล้วนะหยก คุณเลิกโทรมาคุยกับผมเรื่องนี้สักที นี่ผมเห็นแก่พี่สาวคุณนะ เราคุยกันแค่เรื่องธุรกิจก็พอ แค่นี้นะ
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ พี่ออย ปีเตอร์ใจร้ายตัดสายหยก หยกไม่รู้เลยค่ะ ว่าทำไมปีเตอร์เปลี่ยนไปขนาดนี้
But I know พี่รู้ว่าทำไมปีเตอร์มันถึงตัดแกได้ง่ายๆ ง่ายยิ่งกว่าการตัดผมซะอีก
ทำไมคะ พี่ไปรู้อะไรมาพี่ออย
พูดแล้วแกต้อง strong นะ สายสืบพี่บอกมาว่าปีเตอร์มันมีแฟนใหม่แล้ว
แฟนใหม่ ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใครคะ
She is a แม่ค้าส้มตำ
ครกนี้ของปีเตอร์ เอ๊ะ ขาดอะไรไปนะ
สงสัยขาดความหวานจากรอยยิ้มของแม่ค้าแล้วมั้งครับคุณ
แหมคุณคะ ให้หวานกว่านี้ก็ลดน้ำตาลความแล้วค่ะ มามา ไปนั่งก่อนค่ะ ส้มตำใกล้เสร็จแล้ว
ครับคุณแฟน
อี ปีเตอร์ไปขวาเอาแม่ค้าส้มตำตัวคุกกลิ่นเหม็นแบบนั้นได้ยังไงหยกไม่ยอมนะคะพี่ออย หยกจะไปจัดการมันให้ล้างพังไม่เป็นท่าเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่ออย
Calm down ใจะเย็นๆสิหยกขืนเราไปพรวดพลาดแบบนี้แล้วปีเตอร์ถอดหุ้น สองเปอร์เซ็นต์พี่ออกจะทำยังไง เป็นน้องพี่จะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องฉลาดด้วย Brain and Beauty ต้องมาคู่กัน
แล้วพี่ออยจะให้หยกทำยังไงล่ะคะ
Super Secret
อืม
แซ่บไหมคะคุณ
แซ่บครับ ฝีมือแฟนผมนี่อร่อยที่สุดในสามโลกเลยนะครับ
เวอร์แล้วค่ะคุณเนี่ย ถ้าไม่อร่อยก็ติกันได้นะคะ ลูกหมูไม่โกรธหรอก
ก็มันอร่อยจริงๆนี่ครับ เดี๋ยวผมต้องไปแล้ว พอดีมีประชุมต่อไว้เดี๋ยวผมกลับมานะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ไม่มีใครเขามาทำอะไรแม่ค้าตาดำๆหรอกค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ
ครับงั้นผมไปกันนะ บ๊ายบาย
ไปค่ะ
โอ้ย ปีเตอร์เกือบเห็นแล้วแล้วไม่ละหยก
ขอโทษค่ะพี่ออย
เอ้า สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะคุณลูกค้า กินอะไรดีคะ
Hi, Bakery Papaya Salad Vendor. You don't look beautiful as you should be.
ไม่ต้องงงนะเธอ พี่สาวฉันเขาชมเธอนะ
เออไม่ทราบว่าเราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
เธอไม่รู้จักพวกฉันหรอก แต่พวกฉันรู้จักเธอ
ใหญ่ลูกหมู
เออแล้วพวกคุณเป็นใครเหรอคะ รู้จักฉันได้ยังไง
ฉันเป็นหุ้นส่วนบริษัท แอล เค ที ส่วนนี่หยก น้องสาวสุดที่รักของฉัน
บริษัท แอล เค ที
ใช่
อ๋อ แฟนฉันทำงานอยู่ที่นั่นค่ะ พวกคุณมาหาเขาเหรอคะ
นี่เธอ อย่ามายิ้มหน้าบานแบบนี้นะ แหม เป็นแค่แฟนใหม่ อย่ามาทำตัวโอ้อวด ขนาดฉันเป็นแฟนเก่าปีเตอร์ ฉันยังไม่อวดเลย
โยก พูดทำไมเนี่ย เป็นแฟนเก่ามันน่าภูมิใจตรงไหน
ภูมิใจสิคะพี่ออย เป็นแฟนเก่า ก็แปลว่าปีเตอร์เคยรักหยกมาก่อนมัน เคยดูแลหยกมาก่อนมัน แถมเคย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับหยกมากกว่ามันด้วยซ้ำ เยายแม่ค้านี่ต้องรู้สึกอิจฉาหยกค่ะ
นี่สรุปคุณเป็นแฟนเก่าปีเตอร์อย่างนั้นเหรอคะ
Of course. น้องสาวฉันเขาเกือบได้เป็นภรรยาปีเตอร์แล้วจ้ะ แล้วแต่เป็นเพราะปีเตอร์มันมาคว้าแม่ค้าส้มตำอย่างเธอก่อนไงจ๊ะ สงสัยจะเมาปลาร้า
หน้าด้านหน้าทนซะไม่มี เธอรู้ตัวเอาไว้ก็ดีนะ ว่าเธอเป็นมือที่สาม
ฉันไม่ใช่มือที่สามค่ะ ปีเตอร์เขาเคยเล่าให้ฉันฟังตอนที่เราคบกันแรกๆว่าแฟนเก่าเขาชอบนอกใจไม่ใช่เหรอคะ
ไม่จริง ปีเตอร์เขาเข้าใจฉันผิด แกอย่ามาพูดแบบนี้นะ เฮ้อทางที่ดี แกเลิกกับปีเตอร์ซะเถอะ แม่ค้าส้มตำอย่างแกไม่คู่ควรกับผู้ชาย perfect อย่างปีเตอร์
นี่ถ้าพวกคุณจะมาหาเรื่องฉันก็เชิญกลับบ้านไปเถอะนะคะฉันไม่ว่างมาทะเลาะด้วยต้องทำมาหากิน
ฉันไม่ไป เธอมีอะไรดีกว่าฉันไม่ทราบยะ
ฉันไม่รู้ค่ะคุณก็ลองไปถามปีเตอร์ดูสิคะ
หืมนี่แก
มาสิคะ Stop น้องฉันเขาไม่อยากใช้อารมณ์สู้กับเธอหรอก ไหนที่ว่ามีดีเอาออกมาโชว์สิ เอาตำปูปลาร้ามาสองครก
พี่ออย
ฉันนะ อ่ะจะขายไหมฉันเป็นลูกค้านะ
ค่ะงั้นรอสักครู่ได้แล้วค่ะส้มตำสองครก
Thank you, waitress. Don't be so dumb to pick other stuff. Just pick the spoon and fork.
เอ้า ให้พวกฉันใช้มือกินเหรอ
นี่ค่ะ
Ew. What is that smell? Any worms in here? You should be proud. I wish people like me having a papaya salad in your shop.
<laughs> พี่ออย รัวภาษาอังกฤษแบบนี้แม่ขาเขาก็ไปไม่เป็นเลยสิคะ
Thank you for being so rude to me, but just keep it with you guys. No one will never, ever be your friend. As you said that my papaya salad dirty is not true, but you are more dirtier.
นี่แก แกฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องด้วยเหรอ แถมยังพูดภาษาอังกฤษได้อีกด้วยนะ
นั่นสิ เป็นแค่แม่ค้า แกพูดได้ยังไงเนี่ย
ไม่ต้องอึ้งหรอกค่ะ ก่อนที่ฉันจะมาขายส้มตำฉันทำธุรกิจกับชาวต่างชาติมาก่อน พวกคุณสองคนเลิกมีตะกะไปป่วย คิดว่าคนอื่นด้อยกว่าตัวเองสักทีเถอะนะคะ
ลูกหมู ผมกลับมาแล้ว พอดีวันนี้เขายกเลิกประชุมเนี่ย พี่ออย หยก นี่มาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่ามาหาเรื่องลูกหมู
เออปีเตอร์คือว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะปีเตอร์ พวกเราแค่มากินส้มตำร้านนี้เฉยๆ ใช่ไหมหยก
ใช่ค่ะ พวกเราแค่มาอุดหนุนเฉยๆ แฟนใหม่คุณนี่ตำแซ่บมากเลยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ พวกเขาสองคนมาหาเรื่องฉัน ขู่ให้ฉันเลิกกับคุณ บอกว่าฉันไม่เหมาะสม แถมยังพูดจาแย่ๆใส่ฉันอีกด้วยนะคะ
ขี้ฟ้อง ที่แกขี้ฟ้องแบบนี้ เพราะแกอยากให้ปีเตอร์เห็นใจแก แล้วแกก็จะได้ฮุบมรดกของปีเตอร์ใช่ไหมล่ะ
เขาคงไม่ได้อยากได้อะไรจากผมแล้วนะหยก เขาจะอยากได้ไปทำไม ในเมื่อผมโอนทุกอย่างให้เป็นชื่อเขาหมดแล้ว
หมายความว่ายังไงปีเตอร์ โอนให้ทุกอย่าง
นั่นสิคะ มันเป็นแค่แฟนนะ
เขาไม่ได้เป็นแค่แฟน แต่เขาเป็นภรรยาของผม เราจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายกันแล้ว
นี่แก ทำไมแกไม่บอกตั้งแต่แรก
นั่นสิ ปากแกออกมาอะไรอยู่
ก็พวกคุณไม่ได้ถามนี่คะ ปีเตอร์คะ ฉันอยากถอนหุ้นบางตัวของบริษัทออก แต่ถ้าถอนไม่ได้ เราเปลี่ยนผู้ถือหุ้นได้ไหมคะ
ได้สิครับ คุณมีสิทธิ์อยู่แล้ว เต็มที่เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยหยกคนของพี่เปลี่ยนไปกับสายลมแล้ว เป็นเพราะแกเลย
เอาแล้วใครให้พี่ออนมาเป่าหูหยกเรื่องแฟนใหม่ปีเตอร์ล่ะคะหยกไม่ผิด
เฮ้ย เงียบไปเลยยายน้องไม่ได้เรื่อง
โถพี่ออย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน